เดี๋ยวห้องเครื่องก็ได้เออได้อยู่เสือขึ้นขึ้นได้ตัวนี้
นี่เอาตัวนี้ห้อง ให้มันเต็มหนานี่มันเป็นหยัง
มาด้วยครับวันนี้ สิพามาเบิง รถอัด ติดลม วิธีการเอาขึ้น ง่ายๆนะครับ
ง่าย
แต่ว่าเหงื่อแตกแล้วตอนนี้
อย่าไปซีเรียส
อย่าไปซีเรียสเลีย
แล้วจะตายกินได้ห้องป้านสร้างนี่มัน
นี่นะครับห้องห้องแม่แรง ทั้งดากมัน
มันเข้าอีกเดียวปะ
ล็อก ล็อกกันนี้
ล็อกเออเอา
กินนี่ป้านยังมัน
เนี่ยอยากกันคุณยืดนี่
เห็นงานอยู่หรือเปล่า ฮะเห็นงานอยู่เลย
ละอยู่ตัวโน่นละลากโลหะกันละ
ติดครับ ตัวหลากกระติด ดิ้นลมครับดิ้นลมปีนี้คืองานยาก
เจ้า
ว่าไม่ทั้งไตที่มันจมผุดจมยางเลี้ยวผุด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 ไม่ไหม
นี่จมในที่เดียว
ไม่มันจมเลี้ยวโพดนั่น
มันหนาแห้งโพด
มันบ่เกินมันเกินกว่านั้นแล้ว
ไปไปหลังไปหลัง
ไก่สางแล้วยังสางเยี่ยม เอารถมาก่อน นั่งนั่ง
เพื่อน้ำน้ำมือครับ
ล้อคือบ่หมุนเลย อ๋อคือบ่นั่นหมุน เอาออกเอาออกเอาออกของ
เจ้ามาเลยลูกมา